ไหนมา อันนี้เขียนว่าอะไรเนี่ย ร้านลุง
ใส
อะไร ร้านลุงใสปลาสลิดบางบ่อเนาะอันนี้ก็คือน่าจะไปสั่งที่ที่บางบ่อเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ อันนี้เจ้าของ อันนี้ชื่อของเราเนาะชื่อผู้ส่งก็มัน
ไม่ใช่
เจ้าของก็โอเค
อืม ก็
ก็คือมาในอ่าในในใน เอฟ ซี นะครับเนาะญาติธรรมนะครับ ที่เข้ามาทักก็คือติงนางนะครับเนอะ
ก็ชงส่งแบบแช่แข็งมาแบบนี้นะคะ
ติงนาง โอ้ แช่แข็งมานะครับเออ่
นี ตัวสวยมากเลย
แต่แต่ก็เริ่มนิ่ม แต่จะเริ่มนิ่ม
แล้วก็ยังเป็นน้ำแข็งอยู่นี่ไง
เออไม่ไม่ลองจับมันเนี่ยมันจะมีบริษัทหนึ่งนะ
อ่า อันนั้นแข็งโป๊กเลยนะ
คือคืออันนั้นอันนั้นจะแข็งโป๊กเลยที่
<laughs>
ที่ใครนะสุดสวยเนาะ
ค่ะคุณสุดสวย
ส่งมาสุดสวยส่งมาเนี่ยเขาจะมีเป็นกล่องโฟมนะเขาจะใส่เป็นกล่องโฟม
แต่ก็โอเค
แต่อันนี้ก็โอเคได้นะครับ
ค่ะ นี่นะคะ
เดี๋ยวฉันก็จะไล่เธอลงไปข้างล่างเลย เพราะว่าไก่อยู่ท้ายรถเอาลงไปแช่ มอไซค์
เยอะไหมเยอะไหม
ฮะ
เยอะไหม
ก็เยอะเยอะเยอะล้นแล้วไม่ต้องใส่ตรงนี้เพราะเดี๋ยวน้ำแข็งไม่ถึง
รอ อ่า
ข้างล่างมันว่าง
โอเคยัง เก็บอ่ะนะ
อ่าขอบพระคุณนะครับ คุณติงนางนะครับ เด้อแล้วเดี๋ยวก่อนเพิ่งก็เอามะม่วงมาให้นะครับมะม่วงจักสิสุกทันหรือบ่นะครับนะบ่าวถินทำได้ <laughs> เอ่อครับผม ต้องให้คนที่เก่งเครื่องเสียงครับ พี่บ่าวแนะนำการใช้ครับผมเนาะ
เนี่ยเริ่มบ้านแล้ว นี่ไงเจง
เออเริ่มสุกพอดีเนาะ
นี่นะคะมะม่วง
โอ้มีมะม่วงด้วยอ๋อมะม่วงด้วยนะครับ ก็คนเดียวกันนะครับ ท่านเดียวกันเนาะก็คือเข้ามาทักในช่องเอ่อก็คือคุณติงนางนะครับเนาะขอขออนุญาต
เห็นไหม มะม่วงสุกแล้วนะคะมะม่วง พอดีเลยอ่ะ
เอ่อมะม่วงก็สุกพอดีเนาะ
อ่า ก็พอดีแหละวันที่สิบหลวงตาก็พอดีเลย
เอ่อวันที่สิบสองวันเนาะ
อ่าพอดีเลย
ถวายหลวงตาบ่าวถินครับผมแม่นครับเนาะ
ใช่ นี่ สุกเลย พอดีเลยค่ะ
พอดีบ่าวถินนิมนต์หลวงตามา
ปลาก็มาได้
สารภัตตาหารป่ากระท่านบ่
ปลาก็มาได้ มะม่วงก็สุกพอดี
เออโอ้ยอ่าคุณติงนางนี่ปานปานนัดไว้เลยเนาะปลาสลิดถึงหรือยังถึงพอดีนะครับเด้อ
ทันเลย ถึงพอดี มะม่วงก็สุกพอดีค่ะ
ติงนางค่ะน้องน้ำตาล ครับขอบคุณครับเนาะได้ทั้งมะม่วงได้ทั้งปลาสลิดเลยครับผมนี่ขอบพระคุณนะครับเนาะสาธุบุญกุศลด้วยนะครับเนาะเหมือนทันพอดีนะครับเนาะเออถ้าใครอยากฝากช่วงนี้ก็ยังฝากได้เนาะเพราะว่าบ่าวถินก็น่าจะเป็นที่สิบเอ็ดบ่าวถินก็ไปนะครับ ก็กลับไปนะครับ มามาแล้วก็ไปนะเออสินชัยมินบุรี หนังสือสวดมนต์ได้รับแล้วครับ ขอบพระคุณครับ สาธุน้ำครับเด้อครับ พี่บ่าวถินผมได้ข่าวมาว่าด่านที่จะไปลาวปิดอยู่ตอนนี้ใช่ครับปิดอยู่นะครับก็คือข่าวว่าจะเปิดวันอ่า เดือนเมษายนนะครับแต่ก็ดูรอดูก่อนนะครับนะถ้า ถ้าไม่เปิดนะครับ ก็ จะอยู่ ไม่ไม่ไปภาคใต้ก็น่าจะไปเหนือนะครับเนาะ เพราะว่าหลวงตาท่านไปเกือบทุกจังหวัดนะครับเนาะถ้าใครดูอยู่บ่าวถินก็ถามนะครับหลวงตาอย่าง ทางแม่ฮ่องสอนอะไรหลวงตาท่านก็ไปแล้วนะครับแต่ว่าท่านไปตั้งแต่สมัยท่านยังไม่ค่อยมีใครรู้จัก อ่า โอ้ยเบ้าเบ้าถินขอฟังล่ำตั้งหวายจักก่อนแน่ร้องไม่โอ้ยร้องมาเป็นเลยครับเนาะ ร้องมาเป็นอีหลีเด้อครับร่างตั้งหวาย ลืมมาแล้วครับลืมมาแล้วครับเนาะลืมมาแล้วนะครับ อ่าของมลดีเนาะ อ่าล่ำนะครับร่างตั้งหวายต้องมลดียมภัยนะครับเนาะ พูดไปค่ะคุณบ่าวถินทำงานไปฟังไปด้วยค่ะขอบพระคุณครับคุณนิกาอ่ากันนิกาบอกกันนิกานะครับขอบพระคุณครับอ่า ปิยกรทักไลน์บ่าวถินไปแล้วนะคะ อ่าป้อมอ่าป้อม ขอบคุณป้อม ปิยกรนะครับอยากได้หนังสือสวดมนต์ค่ะขอเบอร์โทรค่ะนะครับเบอร์โทรก็ที่น้องบอลพิมพ์ขึ้นนะครับเนาะอ่าที่ที่พิมพ์ขึ้นนะครับบอลบอลออนทัวร์นะครับ อ่าลองไล่ไปดู ข้างหลังนะครับเนาะ